เค เออผมอยู่ที่ไหน เออเออนี่เพื่อนผมนะ ต้น เออเออไฟดับ โอ้ ผมมีคนบนรัด รถข้างแคมป์ โอเค ผมจะมา สำรวจ
สบ
นอนตด เออ เออ เออมาสำรวจเล่น ว้าวอันนั้นรถเขาก็กลับกันแล้วนะ มันก็จะมาเดินสำรวจ ตอนนี้ ไปต้นไปสำรวจกัน
เออ ขนลุกเลย
มันเป็นเออ มันกลุ่มได้ไงวะเนี่ย สายตาของกล้องที่มันยอดจริงๆไปสำรวจตรงนั้นไหม
ไม่
เออเดินเล่นแถวนี้แหละ
ไปสำรวจแต่ห้ามเกินรั้วนะ
เออเออเออ
ห้ามเกินรั้ว
เออไม่ เออเออนั่นแหละห้ามเกินรั้วอยู่แล้วพี่ไม่เกิน ใครจะเกินวะ ตรงนั้นเขาก็ ตั้งแคมป์กันอยู่ใช่
ก็คน คนที่เขาจะล่องเรือไง
อืม โอ้ยกล้องอาจจะมืดหน่อย ขอโทษขอโทษผมจะปรับให้มัน แสงแบบ สุดๆเลยเลย
ก็เปิดแสงสิ
เปิดแสงไม่ได้ จะให้เปิดเหรอโอ้ย
เอา
นี่ไงเปิดแล้วอันนี้สุดแล้วนะเนี่ย
ไม้ก็เปิดแสงออกมาจากโทรศัพท์เหมือนแม่
ออกเอาออก
คิว
เอาออกไม่ได้มันใช้พร้อมกันไม่ได้ โอ้ยอันนี้เปิดสุดแล้ว
ก็ปิดแสงไง
เฮ้ยมันมีรั้วอีก เออพี่ควรไปดีไหมโอ้ย อืม เออใช่ค่ะ โอ้ยปรับแสงอะไรพวกนี้ โอเคเขาก็ตั้งแคมป์กันอยู่ไปไปสำรวจที่อื่นกันเถอะ
ที่นั่น
อืม อืม ก็สะอาดด้วย นะเขาตั้งแคมป์กัน ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ใช่เขาตั้งแคมป์กันอยู่ผมก็เดินผ่านมาแล้วนะแต่ก็ไม่สังเกต ว้าว ดวงดาว เอ้ยนั่นแหละ เออ ผมไม่เห็นหรอก เออผมเห็น นั่น เออดวงจันทร์ ใช่ ตรงนั้นแหละดวงจันทร์ จะไป The Back Room ยังไง เอ้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค ตรงนั้น เอ้ย เหมือนมีหมาแฮะ ได้เวลาไปลูบหมาแล้ว ตรงนั้นอะตรงนั้น เห็นตรงไฟไหมไหมเออ นั่นแหละ มีหมาอยู่ ไปไปหามันกัน โอเค ไป เอ้ย เจ้าหมาน้อย ทุกคนอาจจะเห็นเป็นจอมืดนะ แต่ผมเห็นเป็นหมา แล้วนี่ก็ต้นไม้ ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย เนาะเจ้าหมาน้อย อืม อืม เออ อืม โอเค ไปต่อ อันนี้ก็ต้นไม้ อะไรเนี่ย ห้าม พื้นที่ส่วนบุคคล ห้าม ห้ามก่อ กองไฟ ในสนามก่อนจะได้รับอนุญาต ห้ามทิ้งขยะในบริเวณ ฝ่าฝืนปรับห้าร้อย โอ้ my god โอเคป้ายเหมือนจะผุพังมาก แล้วมีขยะถังขยะอยู่อันนึง แล้วก็มีไฟ หรือนะไม้ ไม้ อาจจะไม่เห็นนะ แต่ผมเห็นแบบชัดแจ๋วเลย เพราะผมมีตา อืม แถวนั้นมีคนอยู่ มีเสียงอะไรเนาะ ผมก็เคยมาตรงนั้นแล้วเนาะ ไป กลับไปที่เดิมกันเถอะ เออ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เอ๊ะ ผมยังไม่ได้พาไป เหมือน อะไร เออ เออ โอเค ผมก็คงสำรวจแค่นี้แหละ บ๊ายบาย โชคดี อะไรวะ ผมอยู่ที่นี่ไง แล้ว เออ ตบ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม ไปสุดชีวิต โอ้โอ้
พี่คิวอย่าไปตรง
โอ้ย โอ้ยเก็บ
อย่าไปตรงหินได้ไหม
เออ มันจะไปชวนพวกมาตี เชื่อแล้ว กูตายแน่เลย หลังจากเอากล้อง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แล้วมัน teleport มาที่นี่ แล้วอยู่ดีก็เจอปีศาจมาต่อยกู หลังจากที่นี่ก็โคตรหนาว ผมไม่บอกหรอกว่าที่นี่คืออะไรขนาดผม ว่าตอนเข้าเขายังไม่รู้เลยว่าที่นี่คืออะไร มาเล่นแต่ผมไม่บอก จริงๆผมก็ไม่รู้ อะไร อะไร อะไรอะพวกแกกำลังจะทำอะไร เฮ้ยดูด้วยดิ อะไร ไม่ แบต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 โทรศัพท์ ขอไปเข้าสุดท้ายก่อนที่จะหมดได้ไหมโทรศัพท์ ออกมา น้ำได้ที่ผมไม่รู้มันอะ พวกสำรวจรองเท้าต้นก็หายไปแล้วด้วย เอ๊ะฮัลโหล สวัสดี No, no. ไม่ไม่ที่ผมตามหาปีศาจมันคือพวกนี้เหรอ ทีนี้พวกมันก็ไล่ผม โอเค ผมคงรอดแล้วล่ะ โอ้ยเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่นะ มันมาแล้ว